สวัสดีครับพบกับช่องบุหรี่นอกแอดสิงห์รีวิวนะครับ วันนี้นะครับแอดสิงห์นำตัวม่อนนะครับ แบรนด์ดังนะครับ แบรนด์อันดับหนึ่งนะครับของสายเย็นนะครับ เป็นแบรนด์หนึ่งนะครับที่ทำสายเย็นออกมาได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าตัวเย็นเม็ดบีบนะครับกลิ่นของตัวบลูเบอร์รี่นะครับม่อนลุงนะครับม่อนดำหรือม่อนแอปเปิลนะครับ สามตัวนี้นะครับที่เขาทำมาเป็นมวลใหญ่นะครับทำมาได้ดีทุกตัวนะครับ แล้วก็ยังมีเป็นม่อนสลิมนะครับ เป็นมวลเล็กนะครับ ก็ทำมาได้ดีเหมือนกันนะครับ หรือเรียกว่าม่อนโลกนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ แต่วันนี้นะครับแอดสิงห์ก็นำตัวมาใหม่เลยนะครับ ตัวม่อนนะครับม่อนกรีนนะครับ ก็เป็นม่อนน่าจะเป็นสายเขียวนะครับเอามาดูการรีวิวของตัวบุหรี่ม่อนกรีนนะครับ อันนี้คือตัวซองของม่อนกรีนนะครับ ม่อนกรีนนะครับ เป็นซองสีดำนะครับ จะให้มาเป็นดำด้านนะครับ เป็นซองที่แอดไม่ค่อยเห็นนะครับ ว่าเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับดำด้านของเขานะครับ ก็เป็นเนื้อกระดาษที่ดีนะครับ ปกแข็งนะครับ แล้วก็มีมุมนะครับ ไม่คมนะครับ มุมไม่คม ข้างหน้านะครับก็จะมีเป็นรูปตึกนะครับ ตึกแถวเลยนะครับ แล้วก็เขียนเป็นลายเซ็นนะครับกรีนนะครับ แล้วก็มีตัวอักษรข้างล่างนะครับ ก็มีบอกนะครับ การเปิดแบบใหม่นะครับ ก็ดูรวมๆนะครับ ด้านหน้าก็บอกมาหมดนะครับ ก็ประมาณนะครับ นี่คือรูปด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับก็คือตัวม่อนนะครับ ก็จะมีโลโก้ตรงนี้นะครับ ทางนี้นะครับจะไม่มีบอกนิโคตินนะครับ คาร์บอนนะครับ ไม่มีบอกนะครับ ก็มีบาร์โค้ดนะครับ มาให้เหมือนเดิม แล้วก็คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เหมือนด้านหน้าเลยนะครับอ่าด้านข้างนะครับก็มีคำว่าม่อนนะครับ แล้วก็ลายเซ็นกรีนนะครับ จะมีบอกจำนวนมวนนะครับ มี ยี่สิบ มวน นะครับ ก็มี เขียนว่า made in นะครับ ยู เอ อี มีตัวอักษรนะครับคำว่าม่อนชัดเจนนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ เอามาดูข้างในซองนะครับ ข้างในซองใช้วิธีการเปิดนะครับ เปิดจากข้างบนได้เลยนะครับ นี่คือด้านในซองของตัวม่อนนะครับ ม่อนกรีนนะครับ ตัวซองนะครับทำมาได้สวยนะครับ มีลวดลายนะครับ เหมือนลายม้าลายเลยนะครับทำมาได้ดีมากๆนะครับ แอดชอบนะครับ ตัวที่มีฝาปิดเปิดเป็นสติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับ ก็ทำให้ลมนะครับเข้ามาได้น้อยมากนะครับ นะเปล่านี่ครับ อันนี้คือตัวที่เขาปิดในการลมนะครับ อันนี้ก็คือตัวมวลนะครับ ตัวมวลของเขานะครับทำให้ว้าวอีกแล้วนะครับ เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะครับ ว่าตัวม่อนนะครับทำมาเป็นมวลดำเป็นมวลแรกนะครับ ก็น่าจะเอามาตีคู่ตลาดนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับก็มวลดำได้มีความนิยมนะครับหลังตัวคาวาโลนะครับ ก็ได้ออกมามวลดำแล้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับน่าเป็นคู่แข่งของตัวคาวาโลได้เลยนะครับ ตัวใบยานะครับก็มีความหลวมไม่เยอะนะครับ มีความหลวมอยู่บางจุดนะครับ ก็สังเกตได้จากรอยยับนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่รอยยับนะครับของตัวมวล ตัวกลิ่นของใบยานะครับกลิ่นก็กลางๆนะครับกลิ่นไม่แรงไม่ฉุนนะครับหลังจากแอดได้ลองเมื่อกี้นะครับแอดประทับใจมากนะครับไม่น่าเหลือเชื่อนะครับว่าม่อนจะทำตัวเย็นจัดนะครับโดยไม่มีเม็ดออกมาแล้วนะครับ ก็ที่แอดได้ลองนะครับม่อนตัวเย็นนะครับส่วนใหญ่เป็นม่อนเม็ดบีบนะครับ แต่ม่อนตัวนี้นะครับก็ไม่มีเม็ดบีบนะครับเป็นกลิ่นของสายเย็นนะครับก็ก้นกรองนะครับก็ทำมาได้ดีนะครับก้นกรองมีขนาดยาวนะครับมีโลโก้นะครับให้มาการละลายของตัวยานะครับก็ถือว่าละลายช้านะครับละลายช้ามากนะครับ ให้ความเย็นจัดนะครับใครนะครับสูบสายเย็นจัดนะครับต้องลองนะครับตัวนี้ต้องมีสักครั้งนะครับที่ต้องลองนะครับแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะมีผลิตออกมาเรื่อยๆหรือเปล่านะครับแต่แอดอยากให้ลองนะครับตัวนี้เป็นม่อนตัวนี้นะครับที่ทำมาสายเย็นนะครับโดยไม่มีเพชรบีบนะครับแล้วก็ทำออกมาดีด้วยนะครับน้ำหนักในการดูดนะครับก็จากกลางๆนะครับไม่หนักไปไม่เบาไปนะครับให้ควันมามากนะครับตัวนี้ใครสนใจนะครับอยากจะลองนะครับบุหรี่ม่อนกรีนนะครับม่อนสายเขียวเป็นตัวแรกนะครับที่ตัวม่อนทำออกมานะครับ แล้วก็เป็นมวลดำด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งซองนะครับที่แอดแนะนำและแอดอยากให้ทุกคนนะครับสายเย็นนะครับได้ลองนะครับรับประกันนะครับจะไม่ผิดหวังด้วยลักษณะของตัวซองเขานะครับแล้วก็ตัวมวลนะครับแอดถือว่าทำมาได้ดีมากๆนะครับ เอามาดูคะแนนนะครับที่แอดให้คะแนนตัวซองนะครับตัวซองนะครับแอดมีความชอบมากนะครับในส่วนตัวนะครับแอดชอบสีดำอยู่แล้วนะครับก็ได้มาเป็นดำด้านนะครับลวดลายของตัวกระดาษนะครับลื่นนะครับไม่สาดนะครับ ก็มีลายไม่เยอะนะครับลายน้อยๆนะครับมีบอกนะครับ จำนวนมวลนะครับมีโลโก้ของเขาเหมือนเดิมนะครับ แอดให้คะแนนนะครับของตัว ซองนะครับแอดลืมบอกไปนะครับก็รวมถึงแบบปิดนะครับของตัวมวลนะครับแอดถูกใจมากนะครับแบบนี้นะครับอยากให้รุ่นอื่นๆนะครับทำมาเป็นแบบนี้ได้แล้วนะครับก็ใช้งบประมาณนิดหน่อยนะครับแต่คุณภาพลูกค้าได้ไปนะครับรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับเอาละครับคะแนนนะครับแอดให้ไป สี่จุดห้า นะครับแอดบอกไปคลิปก่อนๆนะครับแอดชอบตัวซองที่มีลวดลายมากกว่านี้นะครับแต่ตัวนี้นะครับทำมาได้ก็ดีนะครับดีมากๆนะครับตัวมวลนะครับแอดให้คะแนนนะครับของตัวมวล ก็คืออยู่ที่ประมาณสี่แล้วกันนะครับตัวมวลสี่ เพราะว่านะครับมีรอยยับนะครับที่จำนวนมากนะครับยาเส้นมีรอยหลวมนะครับก็ไม่ถึงกับแน่นมากนะครับ แต่ส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าตัวกรองนะครับหรือมวลสีดำนะครับก้นกรองก็ดำเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับเอาไปสี่คะแนนก่อนนะครับต่อมานะครับตัวใบยานะครับตัวใบยาแอดให้ สี่จุดห้า นะครับสำหรับแอดนะครับแอดชอบกลิ่นที่มันเย็นจัดนะครับเย็นจัดแล้วก็ให้ความสดชื่นนะครับคะแนนของตัวมวลนะครับแอดให้สี่แล้วกันนะครับ คะแนนโดยรวมนะครับ ไม่ว่าตัวซองนะครับ ตัวซองตัวม้วนนะครับ แล้วก็ตัวใบยานะครับ รวมๆนะครับตัวนี้แอดถือว่านะครับตัวนี้ราคาเปิดตัวมาไม่แพงนะครับ ตอนนี้ราคาคือเริ่มต้นเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าข้างหน้านะครับ ราคาจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ โดยรวมนะครับแอดให้คะแนนนะครับ สี่จุดห้า แล้วกันนะครับ ก็แอดว้าวนะครับกับการที่ม่อนมาทำเป็นซองสีดำนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวเขียวนะครับ สายเย็นมวนดำนะครับ ก็แอดให้ไป สี่จุดห้า แล้วกันนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากจะลองบุหรี่ม่อนกีนะครับ ตัวนี้นะครับแอดขายอยู่นะครับ คัตต้นละ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ ตอนนี้ราคาตอนนี้นะครับ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับแอดถือว่าเป็นบุหรี่สายเย็นนะครับ ตอนนี้ที่ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับ รับรองนะครับ สายเย็นจัดนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แอดรับกันได้เลยนะครับ ราคาซองนะครับ ตอนนี้ก็มีแบ่งแล้วนะครับ ราคาซองก็มีเหมือนกันนะครับ ราคาซองแอดให้พิเศษนะครับ ตอนนี้นะครับซอง สี่สิบ บาทก็พอนะครับ ไม่เอามากนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับ ซอง สี่สิบ บาทนะครับ เป็นราคาที่แอดปล่อยมาต่ำสุดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การรีวิวบุหรี่ม่อนกรีนนะครับ ใครสนใจนะครับ แอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้คอมเมนต์ดูได้เหมือนกันนะครับ มีลิงก์นะครับ หรือว่าแอดทางด้านขวาบนนะครับ เป็นบ้านสีเขียวนะครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบุหรี่นอกแอดสิงห์รีวิวนะครับ ขอบคุณครับ